ทุกคนนี่ก่อนที่เราจะไปวัดที่พม่าไม่เผานะฮะก็คือวัดหน้าพระสุเมรุทุกคนพม่าไม่เผาตอนสมัยเสียกรุงมันเผาทุกวัดเลยมีวัดเดียวที่ไม่เผาแล้วก็สมบูรณ์มากเราจะไปกันไหมวันนี้ตรงนี้จะเป็นเนี่ยสะพานเล็กๆสะพานนเรศวรตรงนี้ทุกคนไปโฮม Room Story Hostel อยู่ตรงนี้และก็มีขาหมูซาลาเปาทุกคนเดี๋ยวเราจะไปนั่งทานกันนี่ไงนะฮะจะไปนั่งทานกันทุกคนตรงนี้จะเป็นบขส.รถตู้ทุกคนจ๋าจะไปรังสิตจะไปกรุงเทพนะฮะมาขึ้นรถตู้ที่นี่ตลาดเจ้าพรหมทุกคนและเราอยากจะบอกว่าอยุธยาเราตื่นเต้นมากที่คือถนนคลองมะขามเรียงทุกคนเนี่ยฮะมะขามเรียงรายฮะเลี้ยวซ้ายไปก็จะผ่านข้ามแม่น้ำป่าสักสะพานปรีดีไปจะไปรถไฟอยุธยาก็ตรงนั้นนะฮะไปไหนต่อไหนก็ไปทางนั้นได้ไปวัดใหญ่ชัยมงคลได้เลยทุกคนแต่ตรงนี้นะฮะจะเป็นแหล่งมรดกโลกจะเป็นวัดราชบูรณะนี่ไง Room Story Hostel เนี่ยฮะกล้องกำลังมองอยู่นะฮะเดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนี้ฮะไปตลาดเจ้าพรหมไปนั่งหาที่รับประทานหรูๆเลิศๆนะฮะนั่งทานข้าวขาหมูซาลาเปาของอาเฮียฮะอาเฮียขาหมูตรงเมื่อกี้ฮะก่อนจะถึง Room Story ทุกคนแต่จะบอกให้นะเมื่อวานเราโชคดีมากเราได้เจอเย็นตาโฟตรงนี้ฮะทุกคน เย็นตาโฟราชาเย็นตาโฟอาเต็งค่ะทุกคนอาเต็งอร่อยมากลวกจิ้มก็อร่อยมากทุกคน ตรงนี้สี่แยกนะฮะข้ามถนนกันสดๆร้อนๆเลยฮะทุกคน นี่ฮะ เราจะกำลังจะไปตลาดเจ้าพรหมนะฮะจะไปเราไป KFC ดีกว่าทุกคนเราไปนั่ง KFC ตรงนั้นเนี่ยเขาเวลคัมมากๆเลยชั้น2จะเงียบมากนะฮะบรรยากาศ KFC ตรง ห้างอัมพรนะทุกคน เลิศมากเลยนะฮะเห็นไหมเดินไม่ไกลฮะ700 เมตรจาก Room Story Hostel นี่ฮะทุกคนจำง่ายๆนี่คือตลาดเจ้าพรหมธนาคารกรุงเทพจะตรงข้ามกับเทศบาลนครอยุธยาว่าที่ทำการนะฮะก็จะเป็นร้านเย็นตาโฟไง ร้านเย็นตาโฟอาเต็งนะฮะก็จะมี ก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนะฮะแล้วก็มีขนมจีนน้ำยาอร่อยแซ่บนะฮะทุกคนนี่ฮะตรงนี้เลยเดินไปอีกนิดนึงทุกคนนี่ฮะ จะเป็นเย็นตาโฟแต่ที่แน่คือเมื่อกี้เราเดินมาจาก Room Story Hostel นะ รวมเบ็ดเสร็จประมาณ 500-600 เมตร700 เมตรทุกคนไม่ไกลแต่เมื่อวานเราเดินอ้อมไปตลาดหัวรอไงมันก็เลยไกลนะทุกคนนะ เลิศมากอยุธยา กรุงเก่าของเราแต่ก่อนนี่ฮะ อันนี้ศาลแล้วไหมฮะ นี่ฮะพระพุทธรูป นี่ครับทุกคน นี่เทศบาลนครนะฮะ นครศรีอยุธยาฮะมีออมสงออมสินกรุงเทพซึ่ง เย็นตาโฟอยู่ตรงนั้นจ้ะทุกคนเห็นอย่างที่เมื่อวานเรามากินกันนี่ไง เห็นยังฮะนี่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  นี่ นะฮะ นี่ฮะทุกคน เห็นไหมฮะ นั่นแหละฮะอร่อยมากขอบอกแล้วเราจะเดินไป ตั้งหลักที่ KFC นะฮะทุกคนเพราะว่าแอร์จะได้เย็นๆไงฮะ ร้อนๆแบบนี้เราก็นั่งทำงานที่นั่น ตั้งหลักนั่งทำหลักสูตรสักแป๊บหนึ่งแล้วเราจะไปวัดดีไหมไปวัดหน้าพระเมรุทุกคนดีไหมฮะดูอากาศก่อนมันร้อนมากทุกคนแต่ว่าที่นี่ร้อนแบบเย็นๆนะลมเย็นทุกคนไม่ร้อนอบอ้าวเหมือนกับที่กรุงเทพนะจะบอกให้นี่คือตลาดพ่อพรหมตลาดเจ้าพรหมทุกคนจะมีทั้งธนาคารไทยพาณิชย์ กรุงเทพออมสิน เห็นไหมฮะ มีธนาคารดีๆทั้งนั้นเลยฮะตรงนี้ เมื่อกี้เราเห็นคิวรถตู้ใช่ไหมแต่ตรงนี้ฮะติดกับธนาคารไทยพาณิชย์ในซอยเข้าไปก็มีรถตู้อีกเยอะแยะมากมายสองถุงสองแถวจะไปสุพรรณเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปสุพรรณบุรีนะฮะเราเคยไปพักที่โรงแรมวาสิทธิซิตี้เลิศมากบริการดีมากแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะทุกวันนี้ยังบอกต่อนะฮะโรงแรมไหนดีเราก็จะบอกต่อไปเรื่อยๆนะฮะสังเกตไหมฮะอันนี้ตุ๊กๆของอยุธยาจะเป็นแบบรูปร่างแบบนี้ฮะทุกคนจะเพียวๆเซ็กซี่หน่อยๆนะฮะ โอเคแล้วนี่คือร้านเฮีย อ่อง นะฮะบะหมี่กุ้งแม่น้ำเจ้าแรกของโลกทุกคนก็ปิด2วันฮะทุกคน ช่วงนี้เขาปิด2วัน อันนี้นะฮะตลาดเจ้าพรหม ขวามือซ้ายมือจะเป็นโรงแรมเก่าแก่อีกโรงแรมหนึ่งที่อยู่ในกลางเมืองเลยอโยธยาโฮเทลก็จะเป็นแนวแบบมีสระว่ายน้ำทุกคน นะฮะแต่ถ้าเกิดใครอยากได้แนวแบบ modern เป็นแบบโฮสเทลมีฝรั่งมังค่ามีห้องน้ำส่วนตัว นะฮะก็ไปที่ Room Story Hostel ฮะ ชอบตรงบริการดีมากแล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์ใส่ใจรายละเอียดทุกคน เราต้องบอกต่อนะฮะแล้วก็ไม่ไกลจากร้านซาลาเปาขาหมู แล้วก็วัดราชบูรณะวัด มหาธาตุก็อยู่ตรงนั้น นะฮะนี่หาทุกคนตลาดเจ้าพรหม ซึ่งเราเดินไปเมื่อวานจำได้ไหมเราเลี้ยวซ้ายไปหัวรอไงไปวังจันทร์เกษม นะฮะ แล้วก็ไปวัดสุวรรณาวาสจำได้ไหมแล้วก็วนกลับ วนเลี้ยวซ้ายเข้า The Room Story Hostel ตรงใกล้ๆกับวัดราชบูรณะซึ่งเป็นวัดที่บอกว่าขุดเจอพระเยอะมากแล้วก็ทองคำร้อยร้อยกิโลเลยทุกคนตอนนั้นมีโจรขโมยโจรนะฮะจนตำรวจต้องเข้าฮะ ถึง KFC ตรงนี้แล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าไปทานข้าวขาหมูกันนะฮะทุกคน นี่ฮะ เอื้อเฟื้อสถานที่โดย KFC ห้างอัมพรทุกคนเห็นไหมไม่ไกลจาก The Room Story Hostel นี่ฮะดูขาหมูสิจ้าน่าทานแค่ไหนทุกคน เนี่ยฮะ รสมากอ่ะเปิดออกมาจ้ะขาหมูอาเฮียขาหมูอยุธยานะฮะ นี่ฮะดูสิฮะโอ้โหใส่ใจในรายละเอียดมากกระทงกระเทียมพร้อมเลยทุกคนดูน้ำจิ้มสิ ว้ายน่ากินมากแล้วก็มีซาลาเปาชื่อดังนะฮะขนมจีบซาลาเปาดูสิทุกคน ซาลาเปาอาเฮียนี่เขาดังมากเลยนะฮะตรงท่าเรือบขสถนนนเรศวรใกล้กับ The Room นะฮะ The Room Story Hostel เนี่ยฮะขนมจีบก็มีนะฮะ เลิศมากเดี๋ยวเราทานกันทุกคนเดี๋ยวเราจะส่งคลิปนี้ก่อนทุกคนยั่วๆก่อนนี่เราอยู่บน KFC เอื้อเฟื้อสถานที่นี่ชั้น2นะฮะมีที่ชาร์จแบตพร้อมเลย นะฮะเพราะเราเป็นลูกค้า KFC ประจำอยู่แล้วฮะชอบกินมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วตั้งแต่ตอนอยู่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะฮะ ตอนนั้นแบบไปเปิดแบบว่ากินทุกวันเลยฮะทุกคนที่ไหนเรามี KFC เราจะวิ่งเข้าหาแล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือข้าวขาหมูนะฮะเราต้องทานแต่เราชอบเย็นตาโฟเมื่อวานเรากินอาเต็งเย็นตาโฟก็เลิศมากอุ้ยทำไมเราเจอแต่ของดีๆนะฮะของแต่อร่อยอร่อยต้องบอกต่อทุกคนนั้นโพสต์คลิปนี้ก่อนนะเดี๋ยวเมมเต็มทุกคนจ๋า เดี๋ยวมาต่อ EP ในคลิปกินโชว์นะฮะ